สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ มาชวนช้อปปิ้งที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับ บล็อกทำน้ำแข็ง Big Ball นะคะ อ่าทีนี้ก็เป็นสาขาเปิดใหม่ที่อำเภอสีชมพูเนาะ ก็จะมี บล็อกทำไอซ์บอลขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นซิลิโคนเนาะเดี๋ยวจะพาทำคลิปต่อไปนะคะ ก็จะมีรูปทรงรังผึ้ง มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ วันนี้อาอ้อยก็สนใจที่จะทำ ไอซ์บอลขนาดใหญ่นะคะเป็นบล็อกน้ำแข็งขนาดใหญ่ ชุดนี้จะได้ทั้งหมดน้ำแข็งสี่ก้อนนะคะเราก็มาดูกันว่า เขาจะใช้งานได้ ดียังไงนะคะ ดีหรือไม่ดียังไงมาลองไปพร้อมๆกันเนาะ แล้วก็แกะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เทน้ำลงในบล็อกด้านล่างให้เต็มนะคะก็ใช้ ฝากด ฝาปิดทับก็จะมีน้ำแข็งน้ำส่วนเกินกระเด็นออกมาแล้วก็ใช้ ถาดรองก่อนนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ นำไปวางในช่องฟิตเลยนะคะ ซึ่ง ตู้เย็นถ้าเราใช้ตู้เย็นขนาดใหญ่ เขาก็จะทำน้ำแข็งได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเป็นตู้เย็นขนาดเล็ก ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะในการ เซตตัวให้เป็นก้อนน้ำแข็งนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา แกะออกมาเลยนะคะมาดูก้อนน้ำแข็งนี้ก็จะได้ก้อน ใหญ่ๆนะคะแต่ว่า สิ่งที่เห็น เป็นปัญหานะคะก็คือ เพราะว่าจะมีผลึกของน้ำส่วนเกินอ่ะเขาก็จะเป็นน้ำแข็ง เกาะบล็อกกับก้อนกับบล็อกติดกันแน่นสนิทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้าอ้อยก็จะใช้วิธีการ ละลายน้ำแข็งก่อนเนาะแล้วก็ นำลงกลับไปแช่น้ำแข็งให้น้ำแข็งเขาละลายตัวนิดนึงเพื่อที่จะให้ แกะง่ายนะคะ แล้วก็ละลายเททั้งด้านบนด้านล่างเลย จะได้เร็วขึ้นหน่อยนึงเนาะใจร้อนอยากเห็นแล้ว นี่นะคะถ้าได้สักพักเราก็ลอง บิดบิด บิดเป็นรูปตัว ตัว เอส ใช่ไหม บิดสลับด้านนะคะเพื่อที่จะ กระตุ้นให้ลูกบอลเขา ลูกก้อนไอซ์บอล ออกมาจากบล็อกนะคะ บิดสลับซ้ายขวากลับไปกลับมานี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยแบบนี้ แต่ว่า บล็อกเนี้ย เขา จะไม่ได้น้ำแข็งเป็นทรงกลม เนี่ยค่ะก็จะได้ออกมาเป็นครึ่ง เป็น เขาเรียกอะไรอะเกือบเกือบกลมเนาะ ค่ะถึงเขาจะไม่กลมบล็อกสวยงามนะคะ แต่รับประกันว่าเย็นทุกก้อนนะคะ วันนี้เอาไว้ก็มา รีวิววิธีการนะคะ อาจจะถูกถูกบ้างไม่ถูกบ้างอะไรยังไง ก็ลองซื้อมาใช้ดูนำไปฝึกทำบ่อยๆนะคะ ก็จะได้อรรถรสและสีสันในการ ดื่มด่ำกับเครื่องดื่มที่เราชอบนะคะ คลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ